เรื่องราวความรักที่แปลเปลี่ยนจากความสุขกลายเป็นความเศร้าและความสูญเสีย เมื่อไอ้หนุ่มคลั่งรักพกปืนและวัตถุระเบิดบุกบ้านแฟนสาวที่ถูกพ่อแม่และญาติพี่น้องฝ่ายหญิงกีดกันมาตลอดเวลาหมายจับแฟนสาวเป็นตัวประกันให้รู้ดำรู้แดงกันให้ได้ในวันนี้แต่แฟนสาวสามารถหลบหนีไปได้จึงคว้าพี่สาวแฟนไว้เป็นตัวประกันแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังกันนับร้อยนายแต่ไม่กล้าเข้าจับเกรงตัวประกันจะได้รับอันตรายหลังจากไอ้หนุ่มคลั่งรักก็พยายามควบคุมตัวประกันออกจากบ้านเพื่อจะหาลู่ทางหลบหนีแต่กลับพบว่าถูกตำรวจล้อมไว้ทุกด้านจนต้องพาตัวกลับเข้าไปในบ้านขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ไม่เช่นนั้นจะระเบิดตัวประกันตายเคียงคู่กันไปก่อนที่ท้ายที่สุดนายตำรวจมือปราบในคราบนักกีฬาแม่นปืนทีมชาติจะนำทีมเจ้าหน้าที่ดวลดับคนร้ายในที่เกิดเหตุปิดฉาก 4 ชั่วโมงแห่งความระทึกใจของเราไทยมุงเหลือไว้เพียงเรื่องราวเล่าขานตำนานแห่งความรักที่กลายเป็นความเศร้า ตำนานคดีดัง 2525 มือปืนทีมชาติดวลดับหนุ่มคลั่งรักจับพี่แฟนเป็นตัวประกันจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาประมาณ 23 นาฬิกาค่ำคืนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2525 ร้อยตำรวจตรีพรชัยไทยแท้ร้อยเวรสน.หลักสองรับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์จากหญิงสาวซึ่งมีน้ำเสียงตื่นตระหนกตกใจว่าที่บ้านเลขที่ 3/66 ซอยข้างโรงรับจำนำการถนนเพชรเกษมบางแคเหนือภาษีเจริญฝั่งธนบุรีสภาพบ้านเป็นตึกแถว3ชั้นขณะนี้ได้มีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านโดยคนร้ายดังกล่าวเป็นชายหนุ่มอายุราวๆ 20 ปีเศษมีทั้งอาวุธปืนและระเบิดมือโดยขู่จับตัวคนในบ้านไว้เป็นตัวประกัน หลังรับแจ้งเหตุร้อยตำรวจตรีพรชัยจึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจโทจำนองสายสมบูรณ์สารวัตรใหญ่สน.หลักสองและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งรวมทั้งหน่วยแม่นปืนที่ถูกระดมกำลังเข้ามาและรายล้อมอยู่รอบตึกแถวที่เกิดเหตุ โดยพันตำรวจโทจำนองได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไว้เฉยๆก่อนและห้ามไม่ให้มีการใช้อาวุธปืนโดยเด็ดขาดเนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ตัวประกันและในขณะเดียวกันได้พยายามหาทางคลี่คลายจากการสอบถามรายละเอียดจากพยานที่อยู่แวดล้อมรวมทั้งเจรจาขอให้ชายหนุ่มที่เป็นคนร้ายวางอาวุธ แต่ทว่าชายหนุ่มคนร้ายที่อยู่ในบ้านกลับตะโกนก้องออกมาจากบ้านห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าใกล้พร้อมขู่ว่าหากตำรวจไม่เชื่อตอนนี้ตนมีหญิงสาวเป็นตัวประกันอยู่1คนก็จะฆ่าตัวประกันพร้อมตัวเองให้ตายคู่กันไปพันตำรวจโทจำนองจึงสั่งให้ตำรวจทุกคนอยู่ในความสงบห้ามใช้อาวุธปืนจนกว่าจะได้รับคำสั่ง การเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนร้ายยังพยายามต่อรองกันเรื่อยไปกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษคนร้ายดังกล่าวยังไม่ยอมวางอาวุธจำนนต่อเจ้าหน้าที่จากรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่สอบสวนในเบื้องต้นได้ความว่าคนร้ายคือชายหนุ่มที่มาหลงรักลูกสาวเจ้าของบ้านและพยายามเพียรไปมาหาสู่ในขณะที่ถูกพ่อแม่พี่น้องของหญิงสาวขัดขวางมาเป็นเวลาหลายปีก่อนที่ท้ายที่สุดจะกดดันจนทนไม่ไหวบุกเข้าจี้จับตัวประกันในครั้งนี้ โดยในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเจรจาต่อรองอยู่นั้นปรากฏว่าคนร้ายซึ่งทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายบักสงหรือนายชิดชัยเพรีไพศาลหนุ่มเจ้าของโรงงานผลิตขนมปังได้ใช้ปืนพกจี้ที่ขมับของหญิงสาวคนหนึ่งแล้วพาตัวเดินออกจากตึกเดินข้ามถนนไปทางตลาดบางแคท่ามกลางไทยมุงมากมายที่รายล้อมดูเหตุการณ์อยู่แม้จะดึกดื่นค่อนคืนขนาดไหนก็ตาม ในขณะที่คนร้ายจี้พาตัวสาวตัวประกันเดินข้ามถนนนั้นคนร้ายก็มีอาการหวาดผวาปากร้องตะโกนขู่ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เข้าใกล้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าการที่คนร้ายพาตัวประกันออกจากบ้านข้ามออกมาที่ถนนและมุ่งหน้าไปทางตลาดนั้นก็เพื่อจะหาลู่ทางหลบหนีจึงได้กระจายกำลังล้อมรอบไว้หลังจากคนร้ายได้จี้ตัวประกันพาเดินวนเวียนอยู่ในตลาดอยู่พักหนึ่งจนเห็นว่าถูกรายล้อมไว้รอบทุกทิศทางไม่มีช่องทางหลบหนีได้แน่จึงพาตัวประกันเดินกลับมาที่ตึกแถวดังกล่าวก่อนจะเข้าไปด้านในขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงล้อมตึกและส่งกำลังให้เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งออกสืบหาญาติพี่น้องของหนุ่มคนร้ายและหญิงสาวตัวประกันเพื่อจะกล่อมให้วางอาวุธยอมจำนนแก่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ได้ จากนั้นในเวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเชิญตัวนายวิกรานผู้เป็นเจ้าของบ้านและยังเป็นสามีของสาวตัวประกันมาสอบสวนจนได้ความว่าก่อนเกิดเหตุนายชิดชัยหรือบักสงอายุ30ปีพ่อค้าเจ้าของโรงงานทำขนมปังย่านบางบอนผู้ซึ่งมาหลงรักนางสาวอาซิลน้องสาวของตนมาหลายปีได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกาขณะที่คนในบ้านกำลังจะกินข้าวกันเมื่อคนในบ้านเห็นนายชิดชัยมาก็ชวนให้มาร่วมโต๊ะอาหารด้วยโดยหลังจากที่รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนายชิดชัยได้บอกให้ทุกคนในบ้านอยู่ในความสงบก่อนจะควักปืนพกที่เตรียมไว้ออกมาขู่พร้อมกับที่อีกมือหนึ่งก็ล้วงระเบิดมือจากกระเป๋ากางเกงออกมาทำให้ทุกคนต่างตกใจเป็นอันมากโดยนายชิดชัยนั้นมีทีท่าที่จะจี้เอาตัวน้องสาวตนไปด้วยตนจึงออกอุบายว่าให้น้องสาวขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าด้านบนก่อนที่น้องสาวจะหาทางหลบหนีออกจากอาคารไปและตนเองก็แกล้งออกอุบายขอขึ้นไปตามตัวน้องสาวซึ่งหายไปนานก่อนที่จะหลบหนีมาด้วยอีกคนหนึ่งในขณะที่ภรรยาของตนนอนหลับอยู่ชั้นสองไม่รู้เรื่องได้ยินเสียงเอะอะเดินลงมาจึงถูกนายชิดชัยจับไว้เป็นตัวประกัน ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตามตัวญาติของนายชิดชัยรวมทั้งญาติของตัวประกันทั้งหมดให้มารวมตัวกันอยู่ที่บริเวณที่เกิดเหตุเมื่อญาติทั้งสองฝ่ายมาประจันหน้ากันก็เกิดรายการโต้เถียงกันยกใหญ่ โดยญาติของฝ่ายนายชิดชัยหนุ่มผู้คลั่งรักตัดพ้อต่อว่าญาติฝ่ายตัวประกันว่าไม่น่าจะขัดขวางความรักของนายชิดชัยกับนางสาวอาซิลเลยนี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ทางญาติฝ่ายตัวประกันกลับบอกว่านายชิดชัยรักนางสาวอาซิลอยู่เพียงฝ่ายเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเข้าห้ามปรามและขอให้ทั้งสองฝ่ายนั้นช่วยกันเจรจากับนายชิดชัยให้วางอาวุธปืนยอมจำนนเรื่องใหญ่จะได้กลายเป็นเรื่องเล็กแต่ทว่าญาติทั้งสองฝ่ายเข้าไปไกล่เกลี่ยอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ยังไม่เป็นผล การเจรจาต่อรองเพื่อขอให้นายชิดชัยไอ้หนุ่มคลั่งรักวางอาวุธยังไม่เป็นผลสำเร็จกระทั่งล่วงไปถึง2 นาฬิกากว่าญาติทั้งสองฝ่ายก็ออกมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยใบหน้าเคร่งเครียดพร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ว่านายชิดชัยจะไม่ยอมวางอาวุธจนกว่าจะได้พบกับนางสาวอาซิลคนรักก่อนซึ่งในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นนางสาวอาซิลก็ได้ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางญาติพี่น้องแต่ญาติพี่น้องไม่ยอมให้นางสาวอาซิลเข้าไปพบกับนายชิดชัยเพราะเกรงว่าเมื่อนายชิดชัยพบนางสาวอาซิลแล้วอาจจะจับตัวไว้หรือไม่ก็ตัดสินใจตายพร้อมกับนางสาวอาซิล ในเวลาต่อมาพันตำรวจเอกรังสิต ญาโณทัยผู้กำกับการตำรวจนครบาล 17 ได้ออกหน้าเกลี้ยกล่อมคนร้ายโดยขณะนั้นคนร้ายหรือนายชิดชัยได้จับกุมตัวพี่สาวแฟนหรือนางศิริลักษณ์พร้อมกับนายสมศักดิ์พี่ชายแฟนอีกคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกันอยู่ภายในบ้านโดยขณะที่พันตำรวจเอกรังสิตได้พยายามเกลี้ยกล่อมนายชิดชัยอยู่นั้นตลอดเวลาได้รับแต่การปฏิเสธกระทั่งพันตำรวจเอกรังสิตต้องพยายามใช้น้ำเย็นเข้ารูปด้วยการออกอุบายว่านักข่าวจะขอสัมภาษณ์นายชิดชัยถึงชีวิตรักระหว่างนายชิดชัยกับนางสาวอาซิลหรือนางสาวหทัยการซึ่งข้อเสนอนี้ได้สร้างความพออกพอใจให้แก่นายชิดชัยเป็นอย่างยิ่งและในเวลาต่อมาบรรดาผู้สื่อข่าวพร้อมช่างภาพ10 กว่าคนจึงได้รับอนุญาตให้เข้าสัมภาษณ์นายชิดชัยได้โดยนายชิดชัยขอร้องว่าอย่าถ่ายภาพโดยเด็ดขาดแต่ขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังสัมภาษณ์อยู่นั่นเองก็มีช่างภาพรายหนึ่งถ่ายภาพไว้ทำให้นายชิดชัยโกรธมากหันมาตะคอกใส่ว่าพวกคุณอยากได้ภาพและข่าวที่ดีกว่านี้หรือไม่พร้อมกันนั้นก็ทำท่าจะขว้างระเบิดเข้าใส่กลุ่มผู้สื่อข่าวทำเอาบรรดาผู้สื่อข่าวใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากทำความเข้าใจกับผู้สื่อข่าวใหม่นายชิดชัยก็ยอมที่จะเล่าเรื่องราวความรักของตนให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ตนเองรักกับนางสาวหทัยการหรือนางสาวอาซิลมาเป็นเวลา6 ปีเศษแล้วโดยตนพบกับนางสาวหทัยการขณะที่นางสาวหทัยการช่วยพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่ที่ตลาดบางแคจากนั้นตนก็ติดพันมาโดยตลอดกระทั่งเมื่อนำผู้ใหญ่ไปสู่ขอก็ได้รับการปฏิเสธจากญาติของนางสาวหทัยการโดยญาติของนางสาวหทัยการได้ขอผัดผ่อนจากตนเรื่อยมาจากปีหนึ่งเป็นอีกปีหนึ่งจนท้ายที่สุดสุดจะทนทานได้วันนี้จึงตัดสินใจใช้อาวุธเข้าพิชิตเพราะถูกหลอกมาหลายปีแล้วนั่นเอง โดยระหว่างที่นายชิดชัยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่นั้นพบว่านายชิดชัยได้เปิดแก๊สหุงต้มภายในบ้านจนกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วโดยในตอนท้ายของคำสัมภาษณ์นายชิดชัยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหากตนเองเป็นอะไรไปขอให้ค้นหาจดหมายรักของตนเองกับนางสาวหทัยการจะได้เป็นข้อพิสูจน์ว่าตนเองนั้นมีรักแท้กับนางสาวหทัยการจริง หลังสัมภาษณ์กันจนได้เวลาพอสมควรเหล่าผู้สื่อข่าวก็ค่อยๆล่าถอยออกจากรัศมีอันตรายโดยขณะนั้นเองพันตำรวจเอกรังสิต ญาโณทัยก็ได้เกลี้ยกล่อมให้นายชิดชัยมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลเจ้าหน้าที่จึงได้แต่รายล้อมอยู่ภายนอกตึกกระทั่งต่อมาเวลา 3 นาฬิกาท่ามกลางความเงียบสงัดกับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดพร้อมเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นตัวประกันอีกคนหนึ่งก่อนที่จะพบนายสมศักดิ์วิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยสภาพได้รับบาดเจ็บมีเลือดท่วมกายหลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังตูมขึ้นทำให้บรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รายล้อมอยู่ต่างหมอบราบลงกับพื้นในขณะที่อีกส่วนหนึ่งได้เข้าไปช่วยเหลือนำตัวนายสมศักดิ์ส่งโรงพยาบาลศิริราชหลังการตัวนายสมศักดิ์ออกไปได้ในวินาทีเดียวกันนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รายล้อมอยู่ได้หันไปสาดกระสุนเข้าใส่ในตัวอาคารพันตำรวจเอกรังสิต ญาโณทัยซึ่งยืนอยู่ด้านหน้าเพียงคนเดียวต้องร้องตะโกนว่าให้หยุดยิงหากใครขัดขืนจะสั่งขังทันทีพร้อมกันนั้นพันตำรวจเอกรังสิต ญาโณทัยอดีตมือปืนทีมชาติระดับเหรียญทองได้ใช้อาวุธปืนของตนเองดวลกับคนร้ายโดยมุ่งยิงไปยังช่องว่างของประตูเหล็กที่เห็นเงาคนร้ายพุบพุบโผล่จนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั้งสองฝ่ายดวลกันเป็นเวลานานกว่า3 นาทีเสียงปืนจากฝั่งคนร้ายก็สงบลง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกรูเข้าเคลียร์พื้นที่ก็พบนายชิดชัยไอ้หนุ่มคลั่งรักนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณห้องน้ำส่วนนางสิริลักษณ์พี่แฟนซึ่งเป็นตัวประกันสามารถหลบหนีขึ้นไปอยู่บนชั้นดาดฟ้ารอดตายไปอย่างหวุดหวิด โดยขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงดวลกับคนร้ายอยู่นั้นปรากฏว่าภายในบ้านมีแสงเพลิงลุกไหม้ตลอดเวลาเนื่องจากการที่นายชิดชัยเปิดแก๊สหุงต้มไว้รวมทั้งยังขว้างระเบิดตามมาหนึ่งลูกจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำไฟจึงดับลงได้สนิท สำหรับนางสิริลักษณ์ตัวประกันนั้นได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวเป็นประโยคแรกว่ารู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ในคราวแรกคิดว่าต้องตายแน่ๆเพราะเขาเหมือนคนบ้านางสิริลักษณ์ยังเปิดเผยถึงเหตุการณ์ช่วงที่นายสมศักดิ์พี่ชายตนรอดออกมาว่าขณะนั้นนายสมศักดิ์ได้ลุกขึ้นไปปิดแก๊สเพราะทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวแล้วแต่นายชิดชัยคิดว่านายสมศักดิ์จะหลบหนีจึงตัดสินใจยิงปืนเข้าใส่นายสมศักดิ์ช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนางสิริลักษณ์จึงได้ลุกวิ่งขึ้นหนีไปชั้นบนของบ้านส่วนนายชิดชัยก็ละความสนใจจากนายสมศักดิ์มาชั่วคราวและหันกลับมาหาตนอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อเห็นตนวิ่งหนีออกมาแล้วจึงหันกลับไปหานายสมศักดิ์ด้วยการขว้างระเบิดเข้าใส่แต่ทว่าระเบิดไปติดอยู่ที่บริเวณตู้เย็นทำให้นายสมศักดิ์วิ่งหนีออกมาได้รอดตายอย่างหวุดหวิด ศพนายชิดชัยนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบให้มูลนิธิร่วมกตัญญูนำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจผ่าพิสูจน์วิถีกระสุนส่วนญาติของนายชิดชัยต่างอยู่ในอาการเสียใจและไม่ยอมกล่าวกับผู้สื่อข่าวใดๆทั้งสิ้น ต่อมาเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2525 นั่นเองผู้สื่อข่าวไทยรัฐได้พบนางเฮียงมารดาของบักสงหรือนายชิดชัยที่โรงงานทำขนมปังในซอยสิริชัยถนนบางขุนเทียนตัดใหม่ทะลุธนบุรีปากท่อแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร โดยผู้เป็นมารดาของไอ้หนุ่มคลั่งรักกล่าวว่านายชิดชัยหรือนายบักสงเป็นบุตรชายคนที่สองจากบุตรทั้งหมด7คนที่เป็นชาย3หญิง4บิดาเสียชีวิตตั้งแต่เล็กตัวนายบักสงนั้นขยันขันแข็งทำมาหากินตั้งแต่เด็กไม่เคยเข้าโรงเรียนเรียนหนังสือแต่พยายามศึกษาด้วยตนเองกระทั่งพอมีความรู้อ่านออกเขียนได้แต่เดิมครอบครัวอยู่แถววัดไผ่เงินสาธุประดิษฐ์แขวงวัดพระยาไกรเขตยานนาวาแต่ต่อมาได้ย้ายมาที่โรงงานทำขนมปังแห่งนี้เนื่องจากนายบักสงได้เก็บหอมรอมริบจากอาชีพรับโรตีจากโรงงานไปเร่ขายด้วยรถจักรยาน2ล้อจนมีเงินมาซื้อโรงงานแห่งนี้เมื่อประมาณ 3-4 ปีมาแล้วในเนื้อที่ประมาณ400ตารางวามีคนงาน 5-6 คนนอกจากนี้นางเฮียงยังเผยว่านายสมศักดิ์ตัวประกันอีกคนหนึ่งที่ถูกนายบักสงยิงจนได้รับบาดเจ็บนั้นก็ทำงานอยู่ที่โรงงานขนมปังแห่งนี้ด้วยโดยนางเฮียงยังเผยว่านายบักสงลูกชายของตนนั้นเมื่อตอนเร่ขายโรตียังเป็นนักร้องเพลงจีนอยู่คณะตึ้งหนังแซ่หุงร้องเพลงภาษาจีนกลางโดยก่อนตายบักสงก็ยังไปร้องเพลงร่วมคณะอยู่เสมอๆเมื่อคณะตึงหนังแซ่หุงมีงานที่ไหนก็มักจะตามนายบักสงไปร่วมร้องเพลงด้วย นายบักสงเป็นคนไม่ค่อยพูดจาทำแต่งานค่อนข้างมัธยัสถ์ขี้เหนียวส่วนนางเฮียงกับลูกคนอื่นๆอีกหลายคนก็ยังอยู่ที่บ้านเก่าย่านวัดไผ่เงินย่านนาวาแต่นายบักสงกับพี่สาวอีกคนหนึ่งมาอยู่ที่โรงงานขนมปังแห่งนี้โดยนางเฮียงเล่าว่านายบักสงผู้เป็นลูกชายนั้นรักใคร่กับนางสาวหทัยการหรืออาซิลมาตั้งแต่อายุรุ่นด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยฝ่ายหญิงนั้นก็ส่งจดหมายถึงนายบักสงเป็นปึกๆยังเก็บอยู่ในห้องนอนของนายบักสงจนบัดนี้นางเฮียงเองไม่ทราบว่าเหตุใดลูกชายจึงไปก่อเหตุคลั่งรักกระทั่งเป็นเหตุให้ตัวเองต้องเสียชีวิตอย่างอนาถ อย่างไรก็ดีผู้เป็นมารดาไอ้หนุ่มคลั่งรักได้คาดหมายถึงสาเหตุที่ลูกชายก่อเหตุร้ายขึ้นที่บ้านฝ่ายหญิงว่าอาจจะเป็นด้วยประเพณีจีนที่ว่าถ้าน้องสาวจะแต่งงานต้องรอให้พี่สาวแต่งออกไปเสียก่อนจะแต่งตัดหน้ากันไม่ได้ในขณะที่นางสาวอาซิลก็มีพี่สาวอีกคนที่ยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวเมื่อนายบักสงไปทาบทามขอนางสาวอาซิลแต่งงานทางญาติฝ่ายหญิงจึงปฏิเสธไม่ยอมให้แต่งกระทั่งท้ายที่สุดหลายครั้งเข้าบักสงเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจจึงไปก่อเหตุขึ้น โดยนางเฮียงยังว่าลูกชายไม่น่าวู่วามถึงขนาดนี้ทำให้ญาติพี่น้องเสียใจไปตามๆกันส่วนอาวุธปืนพกที่นายบักสงใช้เป็นอาวุธขู่จี้ตัวประกันนั้นนางเฮียงกล่าวว่านายบักสงได้ซื้อไว้เพื่อป้องกันขโมยที่โรงงานเพราะโรงงานขนมปังตั้งอยู่ในที่เปลี่ยวและเป็นปืนเถื่อนไม่มีทะเบียนส่วนระเบิดมือนั้นนางเฮียงไม่รู้เลยว่านายบักสงไปเอามาจากไหน เมื่อสอบถามคนงานในโรงงานขนมปังของลูกชายคนงานก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อนักข่าวสอบถามคนงานถึงนายบักสงว่ามีอุปนิสัยใจคออย่างไรคนงานต่างพากันตอบว่านายบักสงเป็นคนใจดีไม่ค่อยพูดถ้าไม่มีงานอะไรเป็นคนเฉยๆโดยช่วงเย็นวันเดียวกันผู้สื่อข่าวได้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อขอพบนางสาวหทัยการหรือนางสาวอาซิลแต่ปรากฏว่านางสาวอาซิลได้หลบผู้สื่อข่าวขึ้นชั้นบนคงมีแต่พี่ชายออกมาพบผู้สื่อข่าวพร้อมชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าปกติแล้วนายชิดชัยเป็นเพื่อนกับนายสมศักดิ์พี่ชายของนางสาวอาซิลและต่อมาก็ได้หลงรักนางสาวอาซิลมาเป็นเวลา6 ปีเศษแล้วโดยนายชิดชัยก็ทำตัวเข้านอกออกในที่บ้านเหมือนสมาชิกคนหนึ่งตกเย็นก็จะมานั่งดูโทรทัศน์ที่บ้านเป็นประจำ กระทั่งก่อนตรุษจีนที่ผ่านมานายชิดชัยได้มาสู่ขอนางสาวหทัยการแต่นางสาวหทัยการปฏิเสธไปโดยอ้างว่าทัศนะไม่ตรงกันทำให้นายชิดชัยเจ็บแค้นใจมากทว่าก็ขอพูดกับนางสาวหทัยการว่าอย่างไรก็ดีขอให้คบเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไป ก่อนเกิดเหตุนายชิดชัยก็มาดูโทรทัศน์ที่บ้านก่อนที่จะตรงเข้าล็อกประตูบ้านหลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนำอาวุธร้ายออกมาแสดงตนขู่ว่าหากไม่ต้องการเดือดร้อนขอให้นางสาวหทัยการติดตามออกไปด้วยกันนายวิกรานพี่ชายคนโตจึงใช้จิตวิทยาบอกให้นางสาวหทัยการไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนางสาวหทัยการจึงทำทีไปเก็บเสื้อผ้าที่ชั้นบนและหลบหนีไปส่วนนายวิกรานก็อ้างว่าจะไปตามน้องเพราะเห็นขึ้นไปนานแล้วก่อนจะหลบหนีออกจากอาคารไปได้อีกคนหนึ่งส่วนนางศิริลักษณ์ผู้เป็นภรรยาของนายวิการนั้นนอนอยู่บนชั้นสองตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเอะอะก็ถูกนายชิดชัยจับเขาเป็นตัวประกันดังกล่าวส่วนนายสมศักดิ์ผู้เป็นเพื่อนกับนายชิดชัยนั้นก็ยังอยู่ในอาคารและไม่ได้หลบหนีออกมาจึงกลายเป็นตัวประกันไปด้วยอีกคนหนึ่งก่อนที่ท้ายที่สุดทั้งหมดจะสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยส่วนนายชิดชัยกลับต้องดับชีวิตตนเองลงสังเวยความรักนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องเล่าอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel